อรุณรุ่งแห่งศิลปะวิทยาการสมัยใหม่ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากพระราชหัตถเลขา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงผนวดถึงพระสหายชาวนิวยอร์ก ก่อนเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเพียงสองปี ได้สะท้อนภาพความตื่นตัวของผู้รักความก้าวหน้าในการแสวงหาความรู้ต่างๆในช่วงนั้น ดังความตอนหนึ่งว่า บัดนี้ผู้มีความเฉลียวฉลาด และผู้มีปัญญาในประเทศเรา มีความมั่นคงทางวิทยาศาสตร์ และมีความยินดีในวิชานั้นๆเป็นอันมาก จนกระทั่งบางคน รวมถึงตัวข้าพเจ้าด้วย ได้พากันพยายามศึกษาภาษาอังกฤษ เพื่อจะได้มีความรู้ อ่านตำราภาษาอังกฤษในเรื่องวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ต่างๆ เพื่อให้คุ้นเคย และชักนำความรู้นั้นๆ มาสู่ประเทศของเรา ตามแต่จะสามารถนำมาได้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระประสบการณ์ที่ทรงภาคเพียรเรียนรู้มาแต่ก่อนเลือกสรรวิทยาการสมัยใหม่ของโลกตะวันตกมาใช้ในสยามประเทศได้อย่างเหมาะสม เช่นการทำเหรียญกษาปณ์เพื่อใช้สอยในการแลกเปลี่ยนค้าขาย ทรงโปรดให้คณะราชทูตที่เดินทางไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับอังกฤษ จัดหาเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับทำเหรียญ ทรงย้ำว่าให้เลือกแบบที่ทำเหรียญทองก็ได้ เหรียญเงินก็ได้ เครื่องจักรผลิตเหรียญได้เข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร ตั้งเป็นโรงกษาปณ์สิทธิการในพระบรมมหาราชวัง เริ่มผลิตเหรียญเงินออกใช้ได้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ในคราวเดียวกันนี้ได้มีพระราชหัตถเลขาให้จัดซื้อเครื่องมือดับเพลิงมาใช้ในพระนครด้วย ทรงกำชับว่า การที่ท่านทูตานุทูตได้ไปอยู่กรุงลอนดอนครั้งนี้ ก็เป็นช่องที่จะได้หาของดีๆ ขอท่านจงเอาใจใส่ หาสูตรอย่างใหม่และเครื่องมือดับไฟ แต่อย่าตื่นเครื่องจักรฟืนจักรไฟ คิดเอาแต่ที่ไทยจะใช้ได้ และเป็นของไม่สู้โตใหญ่ พอเอาลากหรือยกไปตามถนนเล็กๆเมืองนี้ได้ นอกจากนี้ การทำหนังสือพิมพ์ก็เป็นวิทยาการความรู้ที่พระองค์ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่อีกสาขาหนึ่ง ดังจะเห็นได้จากทรงโปรดให้ขุนมหาสิทธิโวหารได้ร่วมไปกับคณะราชทูตอีกคณะหนึ่ง ซึ่งไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศฝรั่งเศส ได้ศึกษาหาความรู้กลับมาด้วย ส่วนเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าในสมัยนั้น คือการสร้างเรือจักรกลไฟขนาดใหญ่ แล่นไปได้ไกลในทะเลกว้าง ทรงโปรดให้จัดหามาใช้ให้ทันกับความเจริญก้าวหน้าในนานาประเทศเช่นกัน ทรงมีพระราชหัตถเลขาไปถึงคณะราชทูตว่า ให้เอาใจใส่ ไต่ถามหาเรือเหล็กเล็กๆที่เขาจะขาย หรือจะสั่งให้เขาทำ จะเป็นเรือกลไฟหรือเรือแล่นใบ ก็ตามแต่จะเห็นควร อันหนึ่ง ถ้าซื้อเรือไม่ได้ ก็จงเอาใจใส่จัดซื้อเครื่องแต่งเรือกำปั่นแล่นใบ กำปั่นกลไฟ ตามอย่างของใหม่ๆดีๆในเมืองข้างยุโรป เพื่อแต่งเรือกลไฟที่ทำอยู่ที่กรุง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาญาณให้นำมาใช้ จึงเป็นอรุณรุ่งแห่งศิลปะวิทยาการสมัยใหม่ในยุคสยามอารยะโดยแท้